โอ้ท่านอัสสชิ วันนี้ช่างอัศจรรย์เหลือเกิน บรรดาพระสาวกจำนวนมาก ต่างเดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน ใช่แล้ว บรรดาพระสาวกพอทราบข่าวว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน ก็ต่างเดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน ถือว่าเกิดความอัศจรรย์ถึงสี่อย่างทีเดียวเลยล่ะ ซึ่งในวันนี้ก็เรียกกันว่าวันจาตุรงคสันนิบาต แยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จตุแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือ หนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวรุวันวิหาร ในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น สาม พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์
พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา
วันนี้เป็นวันจตุรงค์สันนิบาต เราจะแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี การทำจิตของตนให้ผ่องใส เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้าย ความสำรวมในปาฏิโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร ที่นั่งนอนอันสงัด ความเพียรในอธิจิต นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เข้าใจกันโดยทั่วไป และจำกันได้มาก ก็คือ ความในคาถาแรกที่ว่า ไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส
มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุ โคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรม
มาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์มาฆ มาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
เบย เบยมายืนตรงนี้ดิลูกยืนตรงนี้กับเพื่อนแล้วโน่นแถวเดียวกับเพื่อน
เดิม